เชิญ คุณศิริกัญญาครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันศิริกัญญาตันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำลังจะเริ่มในอีกสามเดือนต่อจากนี้แต่อนาคตของประเทศไทย ยังเหมือนเหรียญที่ลอยอยู่กลางอากาศจะออกหัวหรือออกก้อยก็ได้ทั้งสองทาง ถ้าเคราะห์ดีภายในครึ่งปีแรกเราจะสามารถฉีดวัคซีนได้ตามเป้าหมายเราจะเปิดประเทศเปิดเมืองได้อีกครั้ง ในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูประเทศจากความบอบช้ำทางเศรษฐกิจที่เราต้องเผชิญมากว่าสองปี ถ้าเคราะห์ร้ายตลอดปีหน้าทั้งปีเราจะยังคงวนเวียนอยู่กับวังวนการแพร่ระบาดการล็อกดาวน์การกระจายวัคซีนที่สับสนโอลหม่าน อาจจะทำให้เรายังไม่สามารถเปิดประเทศหรือว่าเปิดเมืองได้อีกครั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นปีแห่งวังวนของวิกฤตหรือจะเป็นปีแห่งการฟื้นฟูก็อยู่ที่การพิจารณางบประมาณของพวกเราในวันนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นปีของการกลับมาริเริ่มธุรกิจใหม่ เริ่มตั้งหน้าตั้งตาทำงานส่งลูกหลานเรียนหนังสือสร้างอนาคตให้กับตัวเองและครอบครัว หรือจะยังคงเป็นปีของการเจ็บป่วยปิดกิจการถูกยึดบ้านยึดรถหากพวกเขายังรักษาบ้านและรถไว้จนถึงปีนี้ ก็อยู่ที่การพิจารณางบประมาณของเราในวันนี้ทั้งสิ้น ในเมื่อประเทศอยู่ในรอยต่อ ว่าโรคระบาดกำลังจะจบลง เราคาดหวังว่ารัฐบาลจะต้องอัดฉีดงบประมาณเพื่อปั๊มหัวใจกระตุ้นชีพจรเศรษฐกิจฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้กลับมาดีกว่าเดิมได้ แต่แทนที่งบประมาณปีหกห้าจะเพิ่มขึ้น สมควรแล้วเหรอคะที่รัฐบาลจะปรับลดงบประมาณลง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท รัฐบาลจะอ้างเหตุผลว่าก็ทำทุกอย่างตามกฎหมายแล้ว ก็วางกรอบงบประมาณสมเหตุสมผลแล้ว ก็เมื่อเจ็ดจัดเก็บรายได้ได้ลดลงก็ต้องปรับลดวงเงินงบประมาณลงเป็นเรื่องปกติ กฎหมายพรบหนี้สาธารณะก็เขียนล็อกไว้ให้ขาดดุลได้เท่านี้แหละแล้วก็กู้จนเต็มเพดานแล้วด้วยแล้วจะเอาอะไรอีก ดิฉันคิดว่าถ้ารัฐบาลจะเอาหลังพิงกฎหมายแล้วผลักภาระไปให้ประชาชนแบบนี้ ปล่อยให้งบเป็นไปตามยถากรรมส่วนประชาชนต้องรับกรรมแบบนี้ ถ้ารัฐบาลไม่กล้าตัดสินใจในช่วงเวลาวิกฤตโดยเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งแบบนี้ไม่ยอมแก้กฎหมายที่มันไม่ยืดหยุ่นในยามวิกฤตแบบนี้ เราก็เอาข้าราชการมาบริหารประเทศก็ได้ เราไม่ต้องมีนายกรัฐมนตรีก็ได้เราจะต้องมีรัฐมนตรีที่เหลือไว้ทำอะไร ซึ่งก็ไม่ใช่ว่ารัฐบาลจะไม่เห็นว่าปัญหาว่ามีเป็นมีปัญหาเรื่องเงินไม่พอใช้ไม่อย่างนั้นท่านจะยอมกลืนน้ำลายตัวเองออกพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินอีกห้าแสนล้านบาทไปทำไม แต่แทนที่จะออกเป็นพรบงบกลางปีที่มีรายละเอียดโครงการชัดเจนกับเลือกทางที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบหลีกเลี่ยงความรับผิดทั้งปวง แล้วขอให้สภากับประชาชนเซ็นเช็คเปล่าให้รัฐบาลอีกรอบทั้งๆที่เงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทในปีที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามันล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง การตั้งงบประมาณรายจ่ายที่ลดลงการเลือกตัดงบสวัสดิการการเลือกตัดงบการศึกษาต่างๆแล้วก็มาขอกู้เงินแบบเช็คเปล่ามันมีที่มาที่ไปที่ต้องรับได้ได้รับการแก้ไขที่ต้นตอของปัญหาไม่อย่างนั้นแล้วไม่ว่าเราจะเสนอให้ตัดงบประมาณใดเพิ่มงบประมาณใดมันก็ไม่ได้ทำง่ายๆอย่างที่มีหลายท่านพูดมา ถ้าจะให้งบปีหกห้าเป็นงบสำหรับฟื้นฟูประเทศได้มันก็ต้องเริ่มแก้ไขจากโครงสร้างที่มันบิดเบี้ยวของงบประมาณนี้ซะก่อน โครงสร้างที่บิดเบี้ยวนี่ก็มาจากกฎหมายกฎระเบียบแผนยุทธศาสตร์ต่างๆที่รัฐบาลของท่านเขียนขึ้นมาเองแทบทั้งสิ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะจะลดประมาณที่จะถูกตัดลดลง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท แต่จริงๆแล้วเงินที่จะลงไปถึงประชาชนจริงๆน้อยลงไปกว่านั้นซะอีก เพราะว่าต้องเอาเงินงบประมาณส่วนหนึ่งไปใช้หนี้เก่า ที่ไม่ได้มีแค่หนี้สาธารณะต้องไปชดเชยภาระผูกพันต่างๆมากมายที่ได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้ เปรียบเหมือนคนที่กำลังป่วยด้วยไข้ ปัจจุบันแต่ก็รุมเร้าด้วยโรคประจำตัวที่เรื้อรังมานาน โรคในปัจจุบันก้อนแรกที่ฉันขอสไลด์หน้าที่สองเลยค่ะ เงินก้อนแรกก็คือที่ต้องเอาไปใช้ภาระเก่าเมื่อปีหกสามตอนนั้นเพิ่งเริ่มเกิดวิกฤตโควิด เวลานั้นรัฐบาลใช้งบกลางไปหมดสิ้นแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ออกพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทออกมาก็เลยต้องไปใช้เงินทุนสำรองจ่ายซึ่งเป็นเงินก้นถุงของรัฐบาลมีวงเงินประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทตอนนั้นรัฐบาลใช้ไป สองหมื่นสี่พัน ล้านแต่ไม่ได้ตั้งงบคืนในปีหกสี่ก็ต้องมาใช้คืนในปีนี้ ทำให้งบที่มันลดลงไปแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทก็ลดน้อยลงไปอีก อีกโรคหนึ่งคือก้อนถัดมาก็คือเงินที่ใช้หนี้สาธารณะปีนี้เงินที่จะต้องใช้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมา สี่พัน ล้านบาทมีภาระเงินชดเชยเงินคงคลังเพิ่มขึ้นมาห้าร้อยล้านบาทเนื่องมาจากหมุนเงินไม่ทันในปีหกสาม มีภาระค่าใช้จ่ายที่มันมาประจวบเหมาะในเวลานี้พอดีอย่างเช่นค่าใช้จ่ายคดีข้อพิพาทระหว่างเชฟรอนและรัฐบาลไทยที่ถูกยื่นฟ้องไปอยู่ในขั้นตอนของอนุญาโตตุลาการ ก้อนถัดมา ดิฉันขอเรียกว่าเป็นโรคเรื้อรังค่ะเป็นเงินใช้หนี้ที่รัฐบาลติดค้างหน่วยงานรัฐวิสาหกิจต่างๆแบงก์รัฐต่างๆอย่างธกสบสยแล้วก็ออมสิน ยอดหนี้รวมตอนนี้ เก้าแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท ยังดีที่มันมีการตั้งเพดานเอาไว้ว่ามันห้ามเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่าย แต่พอปีหน้าลดงบกรอบมันก็จะลดลงตามเรียกว่าถ้ายังเหนียวหนี้ต่อในปีหน้าก็จะทะลุกรอบวินัยการเงินการคลังทันที จึงต้องจ่ายหนี้คืนแบงก์รัฐไปอีกก้อน เก้าหมื่น ล้านบาท ท่านไม่ต้องมาบอกว่า ก็ใช้กันทุกรัฐบาลมาตั้งแต่รัฐบาลก่อนเพราะดิฉันก็ชื่อเห็นชื่อโครงการก็คือใช้กันมาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ประกันรายได้ปีห้าหนึ่งห้าสองจำนำข้าวห้าสี่ห้าห้าห้าหกไปจนถึงโครงการจำนำยุ้งฉางสินเชื่อชะลอขายข้าวในสมัยรัฐบาลคสช.เรียกว่าเหนียวหนี้กันมาทุกยุคทุกสมัยพอกพูนกันเป็นดินพอกหางหมู แล้วรายจ่ายเหล่านี้เนี่ยประกันรายได้ประกันราคาต่างๆพวกนี้มันไม่เคยมาปรากฏในงบประมาณนะคะสภาไม่เคยได้พิจารณาเพราะว่าสามารถหยิบยืมง่ายๆจากแบงก์รัฐโดยใช้แค่มติครม.เท่านั้นเอง สุดท้ายก็ทำให้ต้องมาเบียดบังงบประมาณในปีนี้อีกเกือบเกือบ เก้าหมื่น ล้านบาท โรคเรื้อรังอีกโรคหนึ่งก็คือรัฐราชการที่ใหญ่โตเทอะทะทำให้ในปีนี้งบที่เป็นสวัสดิการราชการไม่ว่าจะเป็นเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญเงินสำรองเงินสมทบเงินชดเชยของข้าราชการเพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท เบ็ดเสร็จรวมแล้วทั้งเงินเดือนทั้งสวัสดิการของข้าราชการแล้วก็พนักงานลูกจ้างรัฐปาเข้าไป หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท คิดไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณเข้าไปแล้ว ถ้ายังไม่มีการแก้ปัญหาเรื่องนี้งบประมาณตรงนี้ก็จะยิ่งพอกพูนขึ้นไปทุกปีทุกปีจนไปกินพื้นที่ของงบประมาณในส่วนอื่นซึ่งทุกวันนี้เฉพาะงบสวัสดิการข้าราชการและครอบครัวห้าล้านคนก็แซงงบสวัสดิการสำหรับคนทั้งประเทศไปแล้วค่ะ รวมๆแล้วงบปีนี้ไม่ได้หายไปแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านแต่หายไปไม่ต่ำกว่า สามแสน ล้านบาท ทีนี้มาดูว่างบที่มันเหลือน้อยแล้ว รัฐบาล เลือกตัดอะไร พอต้องเลือกตัดงบ รัฐบาลก็ไม่กล้าเผชิญหน้ากับรัฐราชการ ไม่กล้าที่จะตัดงบตรงๆไปที่กระทรวงกรมต่างๆเพราะงบพวกนี้มันมีเจ้าที่คุมทั้งสิ้น เรามาดูว่ารัฐบาลเลือกตัดอะไรบ้างสไลด์ลงได้ค่ะ ก้อนแรก รัฐบาลเลือกตัดงบสวัสดิการประชาชน หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือบัตรทองโดนตัดไป สองพัน ล้านประกันสังคมถูกตัดไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านกองทุนสวัสดิการประชารัฐที่รัฐบาลเคยโฆษณาไว้ว่าจะทำให้คนจนหมดไปจากประเทศนี้ถูกตัดงบไป สองหมื่น ล้านการเคหะแห่งชาติกองทุนการออมแห่งชาติถูกตัดงบไปครึ่งหนึ่ง ก้อนถัดมาที่รัฐบาลเลือกตัดคือเงินสำหรับฟื้นฟูประเทศหลังจากเกิดวิกฤตโควิด ท่านเลือกที่จะตัดงบประมาณการศึกษา สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทตัดงบกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ห้าพัน ล้านบาทตัดงบกองทุนส่งเสริม เอส เอ็ม อี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดงบแผนบูรณาการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดงบแผนบูรณาการพัฒนาอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคตอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่งบวัคซีนเข็มสามเข็มสี่ก็ยังไม่ได้ตั้งงบชดเชยความเสียหายให้ผู้ประกอบการที่ถูกรัฐสั่งปิดก็ยังไม่มี นี่ถูกปิดมาสามรอบแล้วยังไม่เคยได้เงินชดเชยเลยแม้แต่บาทเดียว อย่ามาอ้างว่าให้ไปใช้งบฟื้นฟูจากเงินกู้ห้าแสนล้านเพราะมันไม่มีอะไรการันตีเลยว่าท่านจะทำได้จริง บทเรียนที่ผ่านมาจากเงินกู้หนึ่งล้านล้านที่ตั้งงบฟื้นฟูเศรษฐกิจไว้สี่แสนล้านอนุมัติจริงแค่แสนสามหมื่นล้านเบิกจ่ายจริงได้แค่ครึ่งเดียว รอบนี้ตั้งงบฟื้นฟูเอาไว้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านจะเอาไปฟื้นฟูอะไรก็ยังไม่มีใครรู้จะใช้จริงได้แค่ไหนก็ไม่มีใครรู้บอกตรงๆค่ะ ถ้าไม่แก้ถ้าไม่เอาถ้าไม่ดึงออกตอนนี้แล้วทำเป็นงบกลางปีแบบที่มันมีรายละเอียดชัดเจนว่าโครงการไหนใครทำหน่วยงานไหนทำบ้าง ยังไงดิฉันก็ให้ผ่านไม่ได้ค่ะช่วยกรุณาถอนร่างถอนตัวพรกออกจากสภาไปได้เลย รัฐบาลยังไปตัดงบสำหรับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นลงไปอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ แถมยังเบี้ยวหนี้ภาษีที่ดินก้อนใหญ่ สี่หมื่น ล้านทั้งๆที่ท่านเองเป็นคนออกคำสั่งให้ลดภาษีที่ดินลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนอบต.เทศบาลเดือดร้อน ขาดรายได้กันทุกหย่อมย่า และคณะกรรมการกระจายอำนาจก็มีมติให้ใช้คืนมาแล้ว ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาทแต่ท่านก็ตัดงบส่วนนี้ไปในที่สุด สุดท้ายนี่ก็จะเป็นการดับฝันการกระจายอำนาจให้เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย การที่งบที่เป็นเป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งสวัสดิการการศึกษาวิจัย เอส เอ็ม อี ถูกตัดเหี้ยน แต่ว่าไปกระทบกับงบของกระทรวงทีละเล็กทีละน้อยก็เป็นผลมาจากปัญหาของโครงสร้างรัฐราชการที่มันเข้มแข็งจนเราไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ใครเป็นผู้บริหารประเทศนี้ตัวจริงใครเป็นคนกุมบังเหียนประเทศนี้ตัวจริงกันแน่ แต่พอมาดูว่างบอะไรที่ไม่ค่อยถูกตัดหรือว่าถูกตัดเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับงบปีหกห้าก็คือรายจ่ายลงทุน ที่รายจ่ายประจำอย่างงบสวัสดิการถูกตัดได้งบการศึกษาถูกตัดได้งบฟื้นฟูเศรษฐกิจถูกตัดได้แต่รายจ่ายลงทุนตัดไม่ได้ก็เป็นปัญหาเรื่องกฎหมายวินัยวินัยการเงินการคลังที่รัฐบาลเขียนขึ้นมามัดมือตัวเอง ว่ารายจ่ายลงทุนต้องไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีและไม่น้อยกว่าวงเงินขาดดุลของงบประมาณในปีนั้นๆซึ่งจริงๆตอนนี้รัฐบาลก็ทำผิดพรบอยู่นะคะ ท่านนายกก็ได้ชี้แจงไปละ ฟังเหมือนเผินก็เหมือนจะดูดีนะคะเพราะว่ากฎหมายนี้มันบอกว่าถ้ารัฐบาลจะกู้ ต้องกู้มาลงทุนเท่านั้น แต่มันจะดีเฉพาะเวลาปกติเท่านั้นพอเจอวิกฤตมันยิ่งทำให้งบประมาณมันไม่ยืดหยุ่น มันไม่ตอบโจทย์มันไม่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนแล้วมันก็เป็นปัญหาเรื่องข้อกฎหมายงบประมาณอีกแล้วที่ท่านไม่แก้ ท่านประธานคะ กฎหมายนี้มันมีปัญหาหลักๆในสองเรื่อง เรื่องแรก การลงทุนในทุนมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนกับคน ผ่านการศึกษาการวิจัยและพัฒนาของพวกนี้ไม่นับว่าเป็นรายจ่ายลงทุนด้วยซ้ำก็เลยจะกลายเป็นเป้าที่ถูกตัดได้ง่าย ยังไม่ต้องพูดถึงสวัสดิการต่างๆที่ยังไงก็ต้องเป็นรายจ่ายประจำแทบทั้งสิ้นอยู่แล้ว ไอ้ส่วนที่มันเป็นรายจ่ายลงทุน ก็อย่างเช่นการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ก่อสร้างตึกอาคารสำนักงานซื้อโต๊ะซื้อตู้ซื้อเตียงตัดถนน ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าในยามวิกฤตที่รัฐเนี่ยจัดเก็บภาษีได้น้อยอยู่แล้วแล้วก็ต้องจัดงบประมาณขาดดุลมากขึ้นอยู่แล้วก็คือต้องกู้มากขึ้น แต่พอมีข้อกำหนดว่ากู้มาเท่าไหร่ต้องไปลงทุนมากเท่านั้นก็แปลว่าพอยิ่งวิกฤตมากรัฐบาลก็ต้องซื้ออาวุธเพิ่มต้องยิ่งก่อสร้างอาคารสำนักงานมากขึ้นซื้อรถซื้อโต๊ะซื้อตู้ซื้อเตียงตัดถนนมากขึ้นอย่างนั้นเหรอคะ ก็ยอมรับเถอะค่ะว่าไม่ใช่ทุกรายการของรายจ่ายลงทุนมันจะเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตประเทศจริงๆ เหมือนเดิมค่ะชีวิตคิดว่าพรบวินัยการเงินการคลังฉบับนี้ก็มีปัญหาควรต้องมีการแก้ไขให้ยืดหยุ่นยามประเทศเผชิญวิกฤตรัฐบาลอย่าหลับหูหลับตากอดกฎหมายไว้กับตัวแล้วบอกว่าฉันทำถูกกฎหมายแล้วไม่อย่างนั้น วิกฤตครั้งนี้คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่ๆนอกจากพรบวินัยการเงินการคลังที่รัฐบาลเขียนขึ้นมาเองจะมัดตัวเองแล้วเวลาหน่วยงานราชการจะเขียนโครงการอะไรขึ้นมาก็ต้องเขียนให้ร้อยรัดเข้ากับทั้งแผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีแผนแม่บทยี่สิบสามแผนแผนแม่บทระดับย่อยแผนปฏิรูปประเทศอีกสิบเอ็ดด้านจนทำให้เวลาหน้าสิวหน้าขวานไม่สามารถขยับปรับเปลี่ยนงบประมาณอะไรได้เลยกระดิกกระเดี้ยวอะไรไม่ได้เลย ซึ่งรัฐบาลก็ทราบดีว่ายุทธศาสตร์ชาติมีปัญหาแน่ๆเพราะมีคำว่าโรคระบาดอยู่แค่สองคำแถมไปอยู่ในยุทธศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม หลังจากใช้มาได้สามปีก็มีแนวคิดว่าจะต้องรื้อใหม่ แต่สุดท้ายผ่านไปหนึ่งปีก็ไม่ได้แก้อะไร ก็กลับคลอดแผนแม่บทเฉพาะกิจขึ้นมาอีกแผนหนึ่งเป็นแผนที่ยี่สิบสี่เหมือนมีเชือกมารัดคอเพิ่มขึ้นอีกเส้น ตัวแผนแม่บทเฉพาะกิจที่ฉันไปอ่านมาแล้ว ก็ฟังดูสวยหรูดูดีค่ะพูดถึงเรื่องล้มแล้วลุกไว แต่ก็มีการตั้งเป้าหมายไว้ด้วย แต่ว่าเป้าหมายต่ำๆแบบที่ไม่มีวันทำพลาดเป้าอะค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะถึงพลาดเป้าก็ไม่ต้องมีใครรับผิดชอบอยู่ดี แต่ที่ตลกร้ายก็คือตามแผนนี้จะมีสองร้อยห้าสิบโครงการที่สภาพัฒน์ชี้เป้าเอาไว้ว่าสอดคล้องกับแผนแม่บทใหม่ แต่ดิฉันก็ไปตามหาสองร้อยห้าสิบโครงการในงบปีหกห้า ปรากฏว่าหาไม่เจอเพียบเลยค่ะแสดงว่าถูกสำนักงบตัดไปแน่ๆตกลงนี่สภาพัฒน์กับสำนักงบเขาไม่ได้คุยกันเหรอคะ อย่างแผนการส่งเสริมการจ้างงานที่แผนแม่บทเฉพาะกิจตั้งเป้าไว้ว่าจะลดการว่างงานให้ได้เท่ากับก่อนวิกฤต สิบโครงการผ่านด่านสำนักงบไปได้แค่แปดรวมงบที่ได้ทั้งหมดเก้าสิบเอ็ดล้านบาท พอเข้าไปดูจริงๆมันเป็นการส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุ แล้วมันจะไปเพิ่มการจ้างงานให้ได้ตามเป้าหมายได้ยังไงคะ ส่วนแผนส่งเสริม เอส เอ็ม อี สิบหกโครงการผ่านด่านสำนักงบไปได้แค่ครึ่งเดียว ได้งบไปแค่สามร้อยเจ็ดสิบล้าน สรุปว่าถ้าจะทำกันแบบนี้ แล้วเราจะมีแผนแม่บทเฉพาะกิจนี้ไปทำไมคะเราเสียเงินเสียทองเสียงบประมาณ ประชุมเพื่อร่างแผนนี้กันขึ้นมาทำไมถ้ามันไม่สามารถจะนำไปปฏิบัติได้จริง แน่นอนค่ะว่าปัญหาโครงสร้างต่างๆต้องถูกแก้ไข ผ่านการแก้กฎหมายงบประมาณที่ไม่ยืดหยุ่นตอบสนองต่อวิกฤต ผ่านการแก้ เรื่องการปฏิรูปภาครัฐให้เล็กลงให้คล่องตัวไม่เป็นภาระต่องบประมาณ ผ่านการแก้รัฐธรรมนูญปีหกสิบเพื่อกำจัดอุปสรรคอย่างยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทแผนแม่บทระดับย่อยแผนปฏิรูปประเทศ ที่ร้อยรัดเกลียวแน่นอยู่ที่คอหอยของประชาชนจนแทบจะหายใจไม่ออกแล้ว แต่ถ้ารัฐบาลยังคงเอาหลังพิงกฎหมายแล้วมัดมือมัดเท้าประชาชนมัดตราสังประเทศโยนความรับผิดของตัวเองออกจากตัวแล้วเลือกโยนภาระมาให้ประชาชนแบบนี้ฉันก็ยืนยันอีกครั้ง ว่าไม่ต้องมีรัฐบาลก็ได้เอาข้าราชการมาบริหารประเทศแทนได้เลย ตราบใดที่ท่านยังไม่มีภาวะผู้นำในยามวิกฤตที่กล้าตัดสินใจในเรื่องยากๆที่สุ่มเสี่ยงต่อการถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ ประเทศนี้ไม่มีวันที่จะพ้นไปจากวังวนวิกฤตไปได้ ไม่มีวันที่จะฟื้นตัวต่อให้วิกฤตโควิดหมดไปแล้วประเทศก็ยังคงมีแผลเป็นทางเศรษฐกิจมากมายเรายังจะคงติดอยู่ในเหวลึกนี้ไปอีกนาน ถ้าคำว่างบประมาณ คำว่าตัวชี้วัดต่างๆสำหรับท่านสำหรับข้าราชการเทคโนแครตทั้งหลาย เป็นแค่คำพูดบนกระดาษเป็นตารางให้กรอกตัวเลขเป็นข้อมูลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ แต่สำหรับประชาชน สวัสดิการที่ท่านตัดไป สามหมื่นห้าพัน ล้าน อาจจะหมายถึงเงินค่านมลูกที่หายไป หมายถึงค่างวดรถมอเตอร์ไซค์ที่ต้องใช้ทำมาหากินแต่กำลังจะโดนยึด หมายถึงหลักประกันที่สั่นคลอนของคนที่ทำงานหนักมาทั้งชีวิตว่าจะมีเงินใช้จ่ายหลังเกษียณ งบงบ เอส เอ็ม อี ที่ถูกตัดไป อาจจะหมายถึงลูกจ้างอีกเป็นสิบคนที่ต้องถูกให้ออกจากงาน อาจจะหมายถึงเจ้าของธุรกิจที่ต้องสิ้นเนื้อประดาตัวด้วยความผิดที่พวกเขาไม่ได้ก่อ งบการศึกษาที่ถูกตัด สองหมื่น ล้าน อาจจะหมายถึงเด็กที่ไม่มีพัฒนาการสมวัยเด็กประถมนับแสนคนที่ยังอ่านออกเขียนไม่ได้ เพราะว่าเรียนออนไลน์ไม่รู้เรื่องอาจจะหมายถึงเด็กที่ต้องออกจากโรงเรียนกลางคันเพียงเพราะพ่อแม่ตกงาน เพียงแค่แก้กฎหมาย ออกพรบงบกลางปีอีกฉบับจากเงินกู้เพื่อที่จะจัดสรรงบ ให้ตามที่ควรจะเป็นชีวิตของผู้คนอีกนับล้านก็จะเปลี่ยนไป ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นอำนาจของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและสสฝ่ายรัฐบาลในสภาผู้แทนราษฎรนี้แทบทั้งสิ้น แต่ท่านกลับเลือกที่จะไม่ทำ นี่เป็นสิ่งที่ดิฉันยอมรับไม่ได้และไม่สามารถรับร่างพรบพิกลพิการฉบับนี้ได้และเรียกร้องให้ท่านถอนร่างพรกเงินกู้ที่กำลังจะเข้าสู่สภาออกไปด้วย ฉันขอร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบและให้รัฐบาลใหม่ออกพรบกู้เงินและจัดทำงบประมาณกลางปีเพื่อชดเชยสวัสดิการการศึกษาและงบประมาณฟื้นฟูประเทศคืนสู่ประชาชนขอบคุณค่ะ